สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะ ผมพ่อคิวพาชิมครับ วันนี้จะพามาชิมเนี่ยเป็นสปาเกตตี้ ร้านพิซซ่าฮัทครับผมกับนี่ฮะ มันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกครับผม เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยครับผม โอเคครับผม นี่น่ากินมาก อันนี้น่าจะเป็นเอ่อสปาเกตตี้ แฮมนะ พริกไทยดำแฮมที่ไงนี่แหละจำไม่ได้แล้วลืมก็แล้วก็นี่มันฝรั่ง แผ่นจะเป็นสีดำๆแบบนี้ผมลองชิมกันดีกว่า อร่อยนะเค็มๆมันๆนี่แหละ แต่ว่า จะมีรสเผ็ดของเครื่องเทศ เผ็ดเผ็ดเลยฮะ อร่อยมาก สปาเกตตี้เผ็ดมาก โอเคครับผมโอ้โห เอ่อสปาเกตตี้ของร้านพิซซ่านะฮะกับเอ่อ มันฝรั่งเผ็ดที่สุดในโลกครับผม โอ้อร่อยมากมันฝรั่งนี่ เผ็ดได้ใจเลยฮะเอ่อ มีความเค็มมันแต่ว่ามันจะมีเผ็ดแบบ เป็นเผ็ดเครื่องเทศนะไม่เหมือนไม่เหมือนเผ็ดพริกครับผมก็ลองไปหากินกันดูครับผมอร่อยมากๆก็ขอบคุณเพื่อนๆฮะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมพ่อคิวครับผมวันนี้พ่อคิวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ